อร่อย
โอ้กีตาร์ยกซดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารให้น้องๆกินกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ จากแรกนะคะ เราจะทำแซนด์วิชค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์จะมีไข่ลวกแล้วก็ขนมปังค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอาไข่ลวกมาทาขนมปังค่ะ ทาเยอะๆเลยนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยค่ะ เสร็จแล้วเรามาปรุงรสกันค่ะ ของพี่การ์ตูนนะคะจะใช้เป็นแม็กกี้กับพริกไทยดำค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาขนมปังปิดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชของเรา เดี๋ยวเราเอามาปิ้งนะคะ ระหว่างที่จะ เอาขนมปังไปปิ้งความจริงไม่ได้ปิ้งหรอกค่ะเดี๋ยวเรารอไว้ก่อนแล้วมาทำอาหารชิ้นต่อไปกันเลย พร้อมกันค่ะ นี่นะคะนี่เป็นไส้กรอกนะคะเราจะ4 ชิ้น เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เราจะเอาชิคเก้นแรปนะคะแกะออกแกะเปลือกออกแล้วก็เอาไปปิ้งค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาปิ้งกันเลยค่ะ เรามาตั้งเวลากันก่อน ตั้งเวลาที่ใช้ก็จะประมาณ6 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกาแฟต่อเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นผงกาแฟ เดี๋ยวเราจะเก็บออก นี่นะคะ เป็นห่อกาแฟค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เลยนะคะ ถ้านี้ออกก่อนมาก่อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ไปเสิร์ฟลูกค้ากันเลยนะคะ นี่แล้วค่ะ อาหารเราสุกนะคะ เราจะเคิร์ฟออกมาเลยค่ะ คีบออกมาค่ะถูกแล้ว ว้าวแซนด์วิชของเรา
ว้าวว้าว
กับ chicken wrap แล้วก็ไส้กรอกค่ะ
เอาจังเกิด
ไข่ต้มมาเสิร์ฟค่ะ มาแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะกาแฟที่เราทำไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะเทแค่นี้นะคะแล้วให้ ลูกค้าไปเติมนมค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นมเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ
แล้ว
มาเลยค่ะ
อันนี้ค่ะกาแฟ2อันนะคะ
อันนี้ของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ส่วนนี้ค่ะคุณพ่อค่ะ
ตันละ
แล้วก็อันนี้ไว้นมไว้เติมค่ะ
อ่า
ได้ครับ
ได้ครับ
เอาปังอ่ะเอาปังอ่ะ
เอาปังเหรอ
เอาปัง
เอาปังนะ
เดี๋ยว
เอาเลยกีตาร์อยากกินปังเหรอ
<laughs> มาไม่ช่วย
อืม
ฉันชอบกินไส้กรอกมาก
เป็นไงกีตาร์กินแล้วต้องพูดอะไร
อร่อยมาก
อร่อยมากอ๋อ
ได้ไปจานแล้ว
อ่ะ ตันกินแล้วเป็นไง
อร่อย
อร่อยครับวิ
อร่อยค่ะ
กีตาร์ไข่อร่อยไหมครับ
เลย ต้องเรียเบา ตัดเรียเบา
จานครับ อร่อยไหมครับ
เลยครับ
อร่อยเหรอนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ตูนอร่อยไหม
อร่อย
โอ้กีตาร์ยกซดเลย
ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ดอก
บ๊ายบา
บาย
ย
ตายตายบาย
ให้ ตาม บ๊ายบาย